ล่าสุดพี่น้อง นักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยว สปป.ลาวเนาะพี่น้องเนาะ ก่อวีรกรรมนะครับ ขึ้นไปเหยียบลานหญ้าหรือว่าสนามหญ้านะครับ พื้นที่ที่แบบไม่ให้คนเหยียบนะ เพราะว่าเป็นน่าจะปลูกหญ้าใหม่หรือเปล่านะครับ เขาก็เขียนภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาลาวนะ แต่ว่าทัวร์จีนหรือพวกนักท่องเที่ยวจีนไม่สนใจครับผม ขึ้นไปเต้นนะครับ ขึ้นไปฟ้อนนะครับ ตามอำเภอใจ ตามสบายใจ อยากทำอะไรก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นดราม่า ไม่เป็นประเด็นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ พูดก็ไม่กล้าพูดเนาะ กลัวพี่น้องจีนนะ กลัวพี่น้องจีนแบบว่าเสียอกเสียใจนะครับ แต่แตกต่างนะครับ พอคนไทยเนาะ พอคนไทยไปเขียนโพสต์แค่บอกว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย กลับเป็นประเด็นเป็นดราม่ากันทั้งประเทศยกใหญ่กันเลยพี่น้อง
ເບິ່ງເດີ້ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ຢຽບຫຍ້າ ປ້າຍຫ້າມຢຽບຫຍ້າ ນີ້ເດີ້ ຄົນຈີນນີ້ເດີ້ ນີ້ເດີ້ ຄົນຈີນເດ້ ເບິ່ງເດີ້ ຈີນ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ຫ້າມຢຽບຫຍ້າ.
สวัสดีครับ กราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เต้ยพล Channel เนาะพี่น้อง เรื่องราวในมื้อนี้นะครับ เกี่ยวกับคนจีนเนาะ อันนี้บ่าวเต้ยพลอยากพูดนะครับ อยากนำเสนอนะครับ ไม่รู้แบบว่าใครอาจจะเคยเจอหรือไม่เคยเจอนะ กับแบบคนจีนเนี่ยนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะที่เจอมา เพราะผมทำงานเกี่ยวกับการให้บริการหรือว่าเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะพี่น้อง ขายของนะครับ บ่าวเต้ยพลก็อาจจะเจอคนพวกนี้นะครับ ถ้าคนจีนเดินเข้ามาในร้าน อันนี้จะเล่าให้ฟังก่อนนะว่า ถ้าคนจีนเดินเข้ามาในร้านเนี่ย ถ้าเราเอาเมนูนะไปให้เขาดู เขาไม่ดูนะครับ ส่วนมากเลยจะไม่ดูเมนู จะไม่สนใจนะ ผมก็ได้เหมารวมนะครับ ส่วนมากจะไม่สนใจ เขาก็จะไปเดิน อย่างผมเนี่ยก็จะขาย ที่ร้านจะมีขาหมู มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ เขาก็จะไปเดินส่องทุกหม้อครับ เขาก็จะไปเดินส่องเหมือนเจ้าของร้าน เดินดูเหมือนแบบว่า ไม่เหมือนตัวเองเป็นเจ้าของกิจการ ตัวเองเป็นเจ้าของร้าน ตัวเองเป็นเจ้าของที่ประมาณเนี้ย คือแบบหนึ่ง มารยาททางสังคมเนี่ย อันนี้แบบเขารู้หรือเปล่าหรือไม่รู้ ผมก็ไม่เข้าใจนะ ถ้าเป็นคนประเทศอื่นมา อย่างฝรั่งเงี้ยเนาะ เขามาเขาจะไม่สนเลย เอาเมนูให้เขา เขาจะสั่งตามเมนู นี่คือความแตกต่างที่ผมสัมผัสด้วยตัวเองนะ ที่ผมรู้มา ที่ผมแบบด้วยตัวเอง ที่ประสบการณ์ที่ขายของนะครับ เลยมาเล่าให้ฟังนะครับนะ สำหรับคนจีนเนี่ย เขาจะไม่สนใจ เขาจะเดินชี้เอาอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะครับ อาทิตย์ก่อนนะที่ผ่านมาก็จะมีคนจีนคนหนึ่งนะ อันนี้ล่าสุดเลย มากินข้าวที่ร้านนะ 2 วันนะครับ มาวันแรกนะ ผมจะเล่าให้ฟัง มาสั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ชี้เอา ชี้เอา ชี้เอานะครับ อยากได้อะไรก็เอาเยอะๆ สั่งเอาเยอะๆ อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวก็มาเติมน้ำแกง ไม่ว่ากันเนาะ น้ำซุปเราก็ให้ได้นะครับ อยากได้นิ้วชี้เอา แต่พอคิดตังค์เราก็เก็บ 40-50 เนาะ ธรรมดา นึกว่าแบบแค่วันเดียวไม่เป็นไร วันที่ 2 มาอีกนะครับ มาทีนี้มากินข้าวขาหมูนะ ข้าวนี่ตักจนพูนจานนะครับ ยังไม่พอสั่งให้ตักอีกนะครับ ถ้าขายเฉพาะข้าวนะ จานนั้นก็น่าจะประมาณ 30 บาทนะ จากสายตาที่ผมประเมินที่ผมดู เพราะว่าผมตักขายทุกวันเนาะ แล้วก็จะใส่หมูใส่ไข่เนาะ ปกติถ้าใส่หมูใส่ไข่ก็จะขายที่ 60 บาทนะครับ ที่ร้านนะ แต่ว่าคนนี้สั่งทั้งหมูทั้งไข่ แล้วทีนี้ข้างๆก็จะมีขายพวกของทอดเนาะ จะเป็นเต้าหู้ พวกปอเปี๊ยะอะไรเนี่ย ก็ไปชี้เอาของเขาอีกนะครับ เขาก็ขายเซตหนึ่งประมาณ 30 บาทนะครับ ก็ชี้เอามาใส่รวมในข้าวอะนะครับ กินไปสักพักหนึ่งนะครับ พอข้าวหมดนะครับ เดินมาขอข้าวอีก ก็ตักข้าวอีกประมาณ 20 บาทนะ ถ้าสองถุง ถุงละ 10 บาทนะ ตักใส่อีก ก็ไปนั่งกิน กินจนหมดนะครับ ทีนี้พอไปเก็บตังค์ใช่ไหม ไปเก็บตังค์ เขาให้มาเท่าไหร่ FC รู้ไหม เขาให้มาแค่ 50 บาท บอกเขาไปว่า 100 เขาไม่สนเลย เขาไม่ให้ เขาทำหน้ามึน เขาตีหน้ามึน เขาไม่สน เขาไม่ให้นะครับ นี่คือประสบการณ์ที่ผมเจอนะ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าให้ทุกคนนะครับ ต้องแยกแยะด้วยนะครับ นี่คือประสบการณ์ ถ้าแบบ FC คนไหนที่เคยทำงานเกี่ยวกับพวกนี้น่าจะรู้นะ ผมว่านะ น่าจะเจอหลายคนนะครับ คือก็ไม่ให้ แค่ให้ 50 บาท ก็ไปบอกเจ้านายนะ บอกเจ๊ว่าเขาให้แค่ 50 บาท เจ๊ก็บอก เออ ไม่เป็นไร ปล่อยเขาไป แต่การแต่งเนื้อแต่งตัว แต่งตัวดีนะ คือคนแบบว่า เอาง่ายๆอ่ะ คนจีนจะมาประเทศไทยเนี่ย ก็ต้องนั่งเครื่องนั่งอะไรมาไหมนะครับ ไม่แต่แบบจะลักลอบข้ามน้ำโขงมาเหมือนคนลาวคนพม่า นี่ไม่ใช่เนาะ อันนี้คือมาแบบในนามแรงงานเนาะ อันนี้ในมุมมองของผมนะครับ ก็คือแบบเนี้ย ถ้าเขาเข้ามาใช่ไหม เขามาที่ร้านเนี่ย มาเยอะๆเนี่ย เขาก็จะพูดเสียงดังโหวกเหวกโวยวาย คือแบบพูดแบบไม่สนใจอ่ะ ฉันนั่งตรงไหนฉันก็จะพูด แล้วคือถ้ากินข้าวกินอะไร เช็ดชงเช็ดชู่เนี่ย เขาก็จะโยนทิ้งลงพื้นน่ะ หรือว่าลงที่โต๊ะแบบเป็นกองเลย เขาแบบ อันนี้ไม่เข้าใจนะว่ามารยาททางสังคมที่บ้านเขา ที่ประเทศจีนกับที่ไทยนี่เหมือนกันไหม ผมไม่รู้นะจุดนี้นะ แต่ว่าในมุมมองของผมที่ผมอยากมาพูดเนาะ เกี่ยวกับคนจีนนะครับ แต่ว่าถ้าต่างชาติเป็นฝรั่ง เป็นเกาลงเกาหลี พวกญี่ปุ่งญี่ปุ่นนี่ไม่ใช่ครับ คนเหล่านี้จะ ถ้าเอาเมนูไปให้เขาก็จะนั่งดูที่โต๊ะ แล้วเขาก็จะสั่ง นี่คือความแตกต่างนะที่ผมได้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ จากประสบการณ์ผมนะ เนาะพี่น้อง ก็คือ คนจีนไปเที่ยวประเทศลาวนั่นแหละนะครับ คือเขาเขียนป้ายเตือนว่าห้ามเหยียบนะ ห้ามขึ้นไปเหยียบนะ ก็ไม่สนใจ ขึ้นไปเหยียบ ขึ้นไปเต้นไปอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นประเด็นนะ ก็น่าแปลกนะครับ แต่ผมมาดูนะว่าคนไทยแค่เขียนคำว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยเนี่ย ในความหมายนั้นนะ คลิปนี้ก็นานแล้วนะ แต่ผมอยากมาพูดเปรียบเทียบให้ฟังนะ คำว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย ก็เหมือนว่ามันอยู่ใกล้ๆ แค่นี้เอง แค่เอื้อมมือแค่นี้เองนะครับ ทำไมไม่ไปเที่ยวกัน ประมาณเนี้ยนะครับ คือเหมือนแบบโพสต์โชว์ว่าเนี่ยฉันมาถึงแล้วนะ เวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย ฉันมาแป๊บเดียวนะ ในมุมมองของบ่าวเต้ยพลคิดแบบนั้นนะ แต่คนลาวบางกลุ่มบางคนบางจำพวกบอกว่าไม่ใช่ คนไทยบูลลี่คนลาวอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยแหละครับ แตกต่างกันนะ พอคนจีนทำแบบอย่างเงี้ย ขึ้นไปเต้นไปเหยียบยงเหยียบหญ้าอย่างเงี้ย ในที่ห้าม คนลาวไม่ดราม่านะครับ แต่พอคนไทยทำอะไรนิดหน่อยเนี่ย คนลาวจ้องจะจับผิด จ้องจะดราม่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คนกลุ่มนี้เขาคิดอะไรกับคนไทยนะ แต่ทั้งที่จริงเนี่ยคนไทยก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับ ภาษาพูดคุยก็ใกล้เคียงกันเนาะพี่น้องเนาะ วัฒนธรรมต่างๆ ก็เกือบว่าจะใกล้เคียงนะ ในมุมมองของบ่าวเต้ยพลนะ แล้วก็เรื่องจิตใจในคนไทยนี่ก็จิตใจดีสุด ถ้าเป็นคนจีนเนี่ยในมุมมองของผมนะ ขนาดมันมาอยู่ที่ประเทศลาวแท้ๆ นะ มันมาตั้งโรงงานหรือมาทำกิจการอะไรบางอย่าง ทำโรงงานทำอะไรเนี่ยนะครับ บางทีคนลาวแท้ๆ ไปทำงานที่บ้านตัวเองยังโดนโกงนะ เอาจริงๆ นะครับ มีข่าวบ่อยด้วยซ้ำไปว่าคนจีนโกงค่าแรงอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ขนาดมันมาอยู่ที่ลาวนะ ไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านมันนะ ยังทำนิสัยแบบนี้นะ จริงๆ นะ คนพวกนี้นะครับ บางทีนะ ผมขอพูดอีกหนึ่งเรื่อง บางทีเดินเข้ามาที่ร้านเนี่ย ห้าม ที่ร้านก็มีป้ายติดว่าห้ามดูดบุหรี่นะครับ No smoking เนี่ย มันก็ถือบุหรี่เดินเข้ามาเฉยนะครับ บุหรี่ก็จุดอยู่นะครับ แทนที่มันจะยืนดูดหน้าร้านแล้วก็ดับ หรือว่าดับบุหรี่ก่อนแล้วก็เดินเข้ามา นี่ไม่ใช่ครับ ถือบุหรี่เข้ามา จากที่ผมได้สัมผัสด้วยตัวผมเองนะ อันนี้นะครับ คลิปนี้นะ ผมก็อยากพูดแค่นี้นะ ใครแบบว่าเคยเจอประสบการณ์ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ FC ทุกคนทุกท่านที่มารับชมคลิปจนจบเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์พี่น้อง อยากดูคลิปต่อไปกดซับเนาะพี่น้องเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สิ่งสำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาครับผมนะครับ ซัพพอร์ตบ่าวเต้ยพลเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สิได้มีกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ คิดเห็นอย่างไรพี่น้องก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามานะครับ ทักทายกันเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเรื่องราวนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเต้ยพลขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง